สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับรายการเมาส์มอยตูนตามใจฉันนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีใช้ FLIXER Plus ที่เพิ่งเข้ามาใน application FLIXER นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้าก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าใครที่เพิ่งอัปเดตแอป FLIXER นะครับแล้วเจอเคสที่แบบว่าหลังอัปเดตแล้ว คุณผู้ชมยังไม่สามารถเข้าแอปได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเขียนวิธีแก้ไว้ที่คอมเมนต์ละกันนะครับว่าถ้าเจอปัญหาเนี่ยต้องแก้อย่างไรบ้างวิธีทำทำไม่ยากนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับคุณผู้ชมสังเกตที่ข้างล่างของแอป FLIXER นะครับจะมีคำว่า FLIXER บวกหรือ FLIXER Plus อยู่นะครับอยู่ที่ระหว่าง Feature กับ Browse นะครับผมอ่าเนี่ยฮะผมเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับมันคืออะไรคุณผู้ชมฟังตรงนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือคุณผู้ชมที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรีเมียมอยู่แล้วเนี่ย สามารถมาดู ภาพยนตร์ ที่ต้องเป็นพรีเมียมได้เลยครับผมอย่างเช่นจะเป็น Movie Mask Rider ที่เพิ่งมาล่าสุดนี่แหละครับรวมทั้งมีเรื่องอื่นๆด้วยเช่นเอ่อ Fate Grand Order เนี่ยฮะ Fate Grand Order เอ่ยมีโอ้โหหลายเรื่องครับมี Gundam Char Counter Attack อะไรประมาณนี้เสร็จแล้วทีนี้นะครับวิธีการเล่นไม่ยากเลยครับผมสมมติว่าผมจะขอเลือกเรื่องนี้ครับก็คือโป๊ะเน่ ผมยังไม่ได้ดูนะครับคุณผู้ชมอันนี้ผมเลือกส่วนตัวล้นๆนะฮะสมมติว่าถ้าคุณผู้ชมเลือก เรื่องนั้นๆไปแล้วคุณผู้ชมก็กด rent ห้าสิบเก้าบาทได้เลยครับอ่าจากนั้นก็ทำการจ่ายเงินตามปกตินะครับก็คุณผู้ชมก็จะได้ดูหนัง Mask Rider จี โอ นี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าเรื่องใดก็ตามที่ ที่สามารถกด rent ได้ในวันที่ผมถ่ายทำคลิปนี้นะครับ โอเคหลังจากที่คุณผู้ชมเช่าเรื่องนั้นๆไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่ผมได้พูดถึง Mask Rider จี โอ Toge's Majesty ไปนะครับผมแล้วทีนี้ผมกด rent หรือเช่าห้าสิบเก้าบาทไปละมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยจ้าเสร็จแล้วทีนี้นะครับและประเด็นคือแล้วเรื่องที่เช่าเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ไหนนะครับผมหรือเราจะรู้ได้ไงว่าเอ๊ะเรา rent หรือเช่าเรื่องอะไรไปบ้างนะครับให้ไปที่ setting ของแอป FLIXER นะครับผมอ่าเสร็จแล้วทีนี้นะครับพอเข้ามาที่ setting ในแอป FLIXER ละ ให้คุณผู้ชมเข้าไปที่ FLIXER บวกหรือ FLIXER Plus นะครับ นี่ฮะมันก็จะมี list ว่า มีเรื่องใดบ้างที่ผมได้ rent หรือได้เช่าไปครับผมเสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมฟังตรงนี้ให้ดีนะครับมันจะมีเงื่อนไขด้วยนะครับผมสมมติว่าถ้าคุณผู้ชม เช่าหรือ rent เรื่องนั้นๆไปเรียบร้อยแล้วมันจะเป็นแบบนี้ให้สังเกตที่ two days left และ สามสิบ days left นะครับถามว่ามันคืออะไรเริ่มต้นผมจะขอยกตัวอย่างที่ สามสิบ days left ก่อนนะครับสมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมเช่าเรื่อง A ไปเรียบร้อยแล้วนะครับและคุณผู้ชมยังไม่ได้เปิดดูเลยมันก็จะเป็น สามสิบ days left แบบนี้นะครับผมซึ่งถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ดูเลยครบสามสิบวันนะครับ มันจะหายไปจาก Flixer Plus เลยครับผมอ่าประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับก็คือ two days left นะครับผม สมมติว่าคุณผู้ชมเช่าเรื่อง B ไปนะครับ พอเช่าเรื่อง B มาเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมก็มาเปิดดูเรื่อง B ไปปุ๊บนะครับอ่ามันก็จะกลายเป็น two days left ทันทีครับผม ประมาณนี้ หรือถ้าพูดอีกอย่างก็คือถ้าคุณผู้ชมเช่าเรื่องนั้นๆมาแล้วเนี่ยแล้วมันขึ้น สามสิบ days left อยู่เนี่ยและคุณผู้ชมไปกดเรื่องที่เป็น สามสิบ days left ปุ๊บนะครับ พอดูไปสักพักเนี่ยอ่ะพอละจะจบหรือไม่ก็ตาม แล้วออกมาที่หน้าจอนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น two days left แทนนะครับผม ซึ่ง two days left เนี่ยเอาง่ายๆเลยก็คือหลังจากที่คุณผู้ชมเปิดไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมสามารถดูได้อีก สอง วันนะครับผม แล้วถ้าเลย สอง วันไปเรียบร้อยแล้ว หนังเรื่องนั้นๆเนี่ยมันก็จะหายไปจาก FLIXER Plus เลยนะครับผม โอเค ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเลย สามสิบ วันและเลย สอง วันให้หลังตามลำดับเรียบร้อยนั้นนะครับ เรื่องมันก็จะหายไปใน FLIXER Plus เลยครับผม โอเค ซึ่งถ้ามันหายไปแล้วคุณผู้ชมสามารถไป rent หรือเช่าใหม่ได้นะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมต้องเสียตังค์อีกรอบนะครับผม ประมาณนี้จ้า โอเค ก็เอาประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเรื่องของ FLIXER Plus แล้วก็บอกวิธีใช้ FLIXER Plus ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าเนาะถ้าคุณผู้ชมอยากจะเลือกดูเรื่องอะไรเป็นพิเศษเนี่ยผมคิดว่าคุณผู้ชมเน้นเรื่องนั้นๆไปเลยนะครับผม โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้เป็นพรีเมียมอยู่แล้วเนี่ยอ่ะคุณผู้ชมก็สามารถมาใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมแบบดูจริงจังเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามเนี่ยหลายเรื่องเนี่ย โดยส่วนตัวผมแนะนำว่าควร สมัครเป็นพรีเมียมรายเดือนหรือรายปีไปเลยดีกว่าครับผมประมาณนี้จ้าโอเค จะบอกคุณผู้ชมว่านี่เป็นความเห็นส่วนตัวผมล้วนๆนะครับ ในการรีวิวเรื่องของ FLIXER Plus นะครับอ่าตรงนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆ ก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับรายการเม้าท์มอยตูนตามใจฉัน สวัสดีครับ